Time to Drive ถึงเวลาขับเคลื่อน
สองคันนี้ครับเป็นรถแข่งที่มาจากงานที่เป็นลูกค้าเรา
นี่ อืม คัน
รถแข่งที่อยู่ในงานแข่งนี่ก็คือ Thailand Super Series
ครับ
รายการแข่งใหญ่สุดในประเทศไทย แล้วก็ในคลาสการแข่งปิกอัพมีทั้งหมด สี่สิบ กว่าคัน ก็รถปิกอัพระดับหัวหัวคือประมาณสัก สิบห้า คันนี่คือทีมเดียวกันหมดนะครับ
ครับ ยุทธผมขอรูปๆนะ เห็นเขาบอกว่า
ได้ครับ
ห้าร้อย แรงม้าจริงไหม
ห้าร้อยยี่สิบสี่แรงม้า
ห้าร้อยยี่สิบสี่แรงม้า
นี่ครับ
ห้าร้อยยี่สิบสี่แรงม้านะครับ
คาร์บอนนะครับคาร์บอน คาร์บอนหมดเลย
อ๋อ เป็นคาร์บอน
ทั้งหมดเนี่ยครับ
ครับ
ฝากระโปรงหน้า ตัวกันชนหน้านะครับ
ครับ
กระจังหน้า แก้มหน้าซ้ายขวาประตู ประตูแคบ
ครับ
เป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นคาร์บอนเนี่ย เพราะว่าในเรื่องของ เอ่อ การแข่งขันอะไรต่างๆเนี่ย นอกจากความสวยงามที่เห็นนะฮะ เรื่องน้ำหนักด้วยนะพี่ยุทธ
คือน้ำหนักเบาแอโรไดนามิก
อ่า
นะครับแล้วก็มีความแข็งแรง
อ่าครับ ครับ
ซ่อมได้ไม่ยากนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องมองว่าดีไซน์ต้องสอดคล้องกับความเป็นมอเตอร์สปอร์ต อากาศเข้าอากาศออกทุกอย่างมันต้องมีที่มาที่ไปนะครับ
อืม
แล้วก็อยากบอกว่าคันนี้
อ่า คันนี้นะฮะ
คงเป็นคันแรกครั้งแรกในวงการก็ว่าได้ที่เป็นแบบรถตอนเดียว
อ๋อ นะฮะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ใช่ตอนเดียวนะ
ตอนครึ่งนะครับ
นี่ตอน เมื่อกี้ตอนครึ่งอันนี้ตอนเดียว
คันเดียว คันเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ที่เป็นตอนครึ่ง
ครับ
และคันนี้คือเป็นแชมป์ถ้วยพระราชทาน สอง ปีซ้อนนะ
ครับ
ที่ ที เอส เอส กับตัว พี ที Magnetron เนี่ยคันนี้คือชนะเลิศมา
อืม ครับ ขออนุญาตนะครับ
แล้วก็ถ้าชนะอีกปีนี้ก็เรียกว่าชนะเลิศ สาม ปีซ้อน เห็นเป็นสีรถเนี่ยนี่ก็คือคาร์บอนทั้งคันเช่นกัน
อืม
สองคันนี้จูนใน step เดียวกันคือ ห้าร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตร
ครับ
แล้วก็รอบฟาดตลอดเขาเรียกว่ารอบขึ้นไประดับ ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย ตลอด
อืม
นะครับ ก็เป็นการทำงานเป็นทีม ถ้ารถพร้อมหมดก็มีทั้งหมด สิบสอง คัน
ครับ
ถ้าติดการใช้งานติดการปรับจูนติดการตรวจสภาพก็จะลงแข่ง แปด คัน
อืม
แล้วก็ไปเป็นทีมแข่งในนามทีมที่เป็นลูกค้าอีซูซุ
อืม
ไปต่อสู้กับทีมโรงงานนะ
อืม
อ่า แล้วก็เป็นแชมป์ เป็นแชมป์ในตัว super truck
นี่ก็เรียกว่าเป็นการทำให้เห็นเลยอ่ะ เป็นคันจริงๆเลยเพื่อนๆครับ
ใช่ครับ
สำหรับรถ อีซูซุที่เรียกว่านอกจากใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วเมื่อลงสนามแข่งขันนะ
เบอร์หนึ่ง
อ่า คุณจะเรียกว่า modify ได้เต็มสูบขนาดไหนนี่
ใช่ ใช่ครับ
คันจริงๆมีให้ดู มีแบบให้เห็น ทำอะไรไปบ้างอะไร มีสเปครายละเอียดอะไรที่พี่ยุทธบอกหมด
คือบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดเราไปนั่งไล่ดูรายละเอียดดูจากห้องโดยสารดูจากห้องเครื่องเนี่ยเหมือนรถเขาเรียกทำหมก
ครับ สายหมก
ดูแล้วไม่ค่อยออกอ่า
สายหมกสายหมก พี่ยุทธบอกสายหมก
แต่คันนี้ แรกสุดก็คือว่าสองคันทำเหมือนกันนะ
ฮะ
กล่องพ่วง อี ซี ยู Shop
อืม
Turbocharger Flex ในส่วนของลูกก้านข้อนะครับลูกสูบการสูบข้อเหวี่ยงก็คือ
อืม
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ซึ่งสินค้าแบรนด์นี้คือส่งออกทั่วโลก
ครับ อืม
แล้วก็มาต่อในส่วนของชุดที่เรียกว่าถ้าเราจะให้กำลังเครื่องยนต์ส่งผ่านได้ดีก็คือหัวฉีด
อืม
หัวฉีดก็คือมาจากอู่โอ๊ตช่างขวัญซึ่งนี่ก็ดังมาก
ครับ
เป็นการทำรถแข่งทั้งสายตรงสายเลี้ยวนะครับ
อืม
แล้วก็มาผ่านชุดคลัตช์ พี อาร์ ซี ห้าร้อยกว่าแรงม้าเนี่ยถ้าไม่ได้คลัตช์ดีๆเนี่ยมันจับได้ไม่อยู่ แล้วก็จะผ่านไปที่ช่วงล่างของบุญยางชลบุรี แล้วก็จะเจอล้อของตัว เอ็ม เค Sport หนุ่มเหมือนกันยางนะครับ
ครับ
แล้วก็มาเจอกับเบรกที่เป็นในส่วนของ Nexter หน้าหลัง
อืม
แล้วก็ทั้งหมดนั้นก็คือเราจะต้องทำให้รถคันนี้ขับออกไปด้วยการที่ Best Turbo ยำในวงการนี้คนรู้จักดีเพราะว่าธนพลชูเจริญผลเนี่ยนี่คือนักแข่งเบอร์หนึ่งทั้ง
อืม
circuit ทั้งตัว quarter mile
อืม
นะครับเขาเป็นแชมป์แล้วก็ในส่วนของนั้นคือคลาส B-Boy คือหนุ่มเม้งการยาง
อืม
อันนี้คลาส A แชมป์สองปีซ้อนในรายการใหญ่สุดวันนี้
Time to Drive ถึงเวลาขับเคลื่อน